โอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเอาอีกแล้วนะครับ อีป้ามหาภัยพาลูกเขาหนีพ่ออีกแล้วนะครับ แล้วแบบนี้จะให้พ่อเขาได้เจอลูกของเขาในตอนไหนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันๆนี่งานทำนี่ก็เยอะแยะแทบไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ พอจะมีโอกาสได้เจอลูกกลับพาลูกเขาหนีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจบักเปียก ซี เอช ก็ได้โพสต์ข้อความว่า อีแคลนี่ร้ายไม่เบา แต่ก่อนชอบมาก รู้ว่าพ่อเขามีงานวันที่ สิบห้า ตุลาหกแปด ที่เลิงนกทา ก็หอบลูกเขาหนีไปเชียงคาน อย่าลืมว่าเป็นแม่บุ้งอยู่เด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เล่ห์เหลี่ยมจัดนะครับ อีป้ามหาภัย พอรู้ว่าบอสบิ๊กและโตเกียวมิวสิกนะครับ จะไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่เลิงนกทานะครับ ในวันที่ สิบห้า นี้นะครับ ซึ่งโอกาสนี้แหละที่บอสบิ๊กจะได้มีโอกาสได้พบลูกทั้งสองของเขานะครับ แต่ว่าป้ามหาภัยไม่กลัวเวรกลัวกรรมนะครับ ทั้งทั้งที่ตนเองก็กำลังท้องอยู่นะครับ แต่ก็มีเจตนาที่จะพรากพ่อพรากลูกของเขา ไม่ให้ได้พบกันนะครับ ทั้งทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าโอกาสว่างนั้นมีน้อย กว่าบอสบิ๊กจะได้มีโอกาสเจอลูกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ป้ามหาภัยก็รีบโพสต์ข้อความ โดยบอกว่าเด็กๆขอมาทริปปิดเทอมอยากเที่ยวเชียงคาน